พระเอกเนี่ยนะครับก็บอกกับเจ้าหญิงโสมไปเลยว่าเดี๋ยวตัวเขานั้นก็จะขอไปเอายาวิเศษจากผู้อาวุโสคนหนึ่งมามอบให้ตามที่เธอเนี่ยนะครับร้องขอแต่พระเอกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็จะได้รับยาจำนวนมากมาหรือไม่และนางก็ตอบกลับไปว่านางนะครับก็ต้องการอยากจะมาด้วยเป็นเพราะว่าอยากจะมาดูพระเอกแบบตลอดเวลานั่นเองซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจะรู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวรู้สึกเหมือนกับว่าเขานั้นก็ได้มีแม่แบบเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งซึ่งพอมาถึงแล้วพระเอกนะครับก็เลยรีบมากล่าวขอบคุณกับปรมาจารย์ที่เป็นคนส่งคนมาช่วยเหลือในตอนที่พระเอกนั้นได้มาโดนขี้โกงในวันสอบนะครับและวันนี้พระเอกก็เลยขอนำเหล้าชั้นดีเพื่อมามอบให้ด้วยพระเอกบอกไปว่าถึงแม้ว่าเขานั้นก็จะรบกวนท่านอาจารย์มาเยอะแล้วแต่ทว่ามันนั้นก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พระเอกนะครับก็ต้องการอยากจะมารบกวนอาจารย์ต่ออีกหน่อยหนึ่งซึ่งจากนั้นอาจารย์นะครับก็ตอบกลับไปว่าเจ้านะถ้าหากว่าไม่มีเรื่องก็คงจะไม่มาหาข้าถึงที่นี่หรอกแบบนั้นจริงไหมล่ะพ่อหนุ่มและคงจะเป็นเรื่องใหญ่มากและพระเอกก็บอกต่อไปว่าถูกต้องแล้วอาจารย์พอดีว่าข้านั้นก็มีเพื่อนใหม่และนางเนี่ยนะก็ต้องการยาวิเศษเป็นจำนวนมากด้วยและท่านก็พอจะมีเหลือให้ข้าบ้างหรือไม่อาจารย์แกก็ตอบกลับเลยนะครับว่าก็จะยอมช่วยและจะไม่ตั้งคำถามกับพระเอกใดๆและอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่านางยอมมาเป็นศิษย์ของเขาไปแล้วเราก็และก็มาปฏิบัติตัวแบบดีๆกับเขาและอาจารย์ก็จะมอบให้ซึ่งแม่นางสมวิเศษเนี่ยนางเมื่อได้ฟังนางก็ถึงกับของขึ้นจัดเป็นเพราะว่านางเนี่ยนะครับก็ไม่คิดเลยว่าจะมีใครมากล้าบังอาจเอ่ยปากชวนให้เจ้าหญิงอย่างนางมาเป็นลูกศิษย์ไปซะได้เนี่ยและนางก็ตอบกลับว่าเมื่อตะกี้นี้เจ้าก็บอกข้าว่ายังไงนะไหนลองพูดมาอีกทีนึงซิซึ่งพระเอกของเรานั้นก็ถึงกับห้ามนางไม่ทันเลยทีเดียวและอาจารย์ก็บอกต่อไปว่านางเนี่ยนะครับก็มีพลังที่มันก็มหัศจรรย์แบบเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีอายุแค่เพียงน้อยนิดแต่ว่าระดับพลังนั้นมันก็ไม่ธรรมดาสุดๆอาจารย์บอกต่อว่าเขานั้นก็ไม่คิดที่จะมาล่วงเกินหรือล้ำเส้นนางไปแต่อย่างใดแต่เพียงแค่ว่าอยากมายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้ก็เท่านั้นก็คือให้พระเอกกับเพื่อนใหม่เนี่ยนะครับเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งและนี่มันก็คือจดหมายแนะนำที่อาจารย์ได้มอบให้และถ้าเกิดว่า พระเอกนั้นสามารถนำของสิ่งหนึ่งกลับมาได้สำเร็จและอาจารย์นะครับก็จะยอมมอบยาวิเศษให้แบบเป็นจำนวนมากซึ่งแม่นางสมวิเศษเนี่ยนางก็เลยตอบตกลงไปในทันทีเมื่อรู้ว่าจะได้รับของวิเศษเป็นเพราะว่าเธอนั้นก็ไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลานานมากแล้วแถมตอนนี้ก็หิวมากด้วยและก็ยังได้บอกกับพระเอกไปอีกว่าฉินหนานและเรื่องที่เหลือข้าก็จะจัดการเองข้าก็จะนำหน้าเจ้าไปก่อนละกันและหากว่าเจ้านั้นก็มีเรื่องเร่งด่วนก็จงใช้สิ่งนี้ติดต่อข้ามาได้ตลอดเวลาและต่อมาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากพระเอกนั้นต้องการที่จะเพิ่มระดับพลังไปแบบโดยเร็วและพระเอกนะครับก็จะต้องฝึกเรียนรู้และเข้าใจในศิลปะการต่อสู้แขนงโบราณให้มากขึ้นและมันก็จะช่วยยกระดับฝีมือของพระเอกได้มากทีเดียวและบอกให้พระเอกนั้นจงอย่ามาทำตราสัญลักษณ์ชีหลงให้มันได้แตกอีกเด็ดขาดและต่อมาเนี่ยนะครับผมพระเอกเขาก็เดินทางมาจนกระทั่งถึงที่หอกงฟ้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งลุงคนนี้เขาก็กล่าวเหมือนเดิมโดยที่ก็ไม่ได้มองว่าใครเข้ามาแต่เขาก็พูดไปว่าที่แห่งนี้ก็คือหอคอยกงฟ้าชั้นที่8และศิษย์ทั่วไปนะก็ไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้ามายังที่นี่แต่เมื่อพอเขานั้นเห็นพระเอกไปอีกครั้งก็ถึงขั้นต้องมายอมให้พระเอกได้เข้าไปแต่โดยดีจากครั้งแรกที่เจอกันเขาก็ห้ามไม่ให้พระเอกเข้าแต่เขาก็รู้แล้วนะครับว่าพระเอกนั้นก็มีตราสัญลักษณ์ชี้ลงอยู่และฉากต่อมาพระเอกก็ได้มาแอบอ่านตำราวิชาลับที่นี่ไปถึงหลายเล่มด้วยกันจนกระทั่งตัวเขานั้นก็เริ่มรู้สึกง่วงและเมื่อพระเอกอ่านจบเขาก็บอกไปว่าดาบที่ข้าได้มามันก็ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมแต่ทว่าพวกมันนั้นก็ขาดการขัดเกลาอย่างเห็นได้ชัดเจนและในขณะที่พระเอกนะครับก็กำลังจะลองตีดาบขึ้นมาดูในความรู้ที่เขานั้นได้มาจากตำราลับที่ได้อ่านมานั่นเองและจากนั้นฉากก็จะตัดมาไปที่ศิษย์พี่ของพระเอกไปมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งศิษย์พี่เซียวชิเจียนางเนี่ยนะครับก็กำลังฝึกฝนอยู่แล้วก็ต่อสู้กับงูยักษ์สีดำตนหนึ่งไปด้วยความดุเดือดซึ่งมันนั้นก็กำลังจะฉกมาที่นางไปเนี่ยนะครับศิษย์พี่ก็ทำกันกระโดดหลบหนีมันมาได้อย่างรวดเร็วมากสามารถรอดพ้นจากการโจมตีของมันมาได้หลายครั้งและจากนั้นนางก็จึงตัดสินใจ ใช้พลังออกมาเพื่อมาลัดตัวของงูยักษ์ตนนี้เอาไว้ได้สำเร็จไม่ให้มันสามารถขยับตัวไปไหนมาไหนได้ตามใจได้และจากนั้นก็ตามมาด้วยวิชาลับในขั้นต่อมาซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าศิษย์พี่เซียวชีเจียของพระเอกในตอนนี้นั้นนางก็มีทักษะที่มันก็พัฒนาขึ้นมาแต่ก่อนและก็แข็งแกร่งกว่าเดิมมากซึ่งเคล็ดวิชานี้มันนั้นก็จะเป็นกระบี่ดอกบัวเหมันและจากนั้นดอกบัวน้ำแข็งที่ก็ปรากฏขึ้นมันก็พุ่งลงมาโจมตีไปที่งูยักษ์ด้วยความรวดเร็วและเมื่องูยักษ์มันได้โดนมันหล่นทับเข้าไปเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องร่วงลงไปกองและก็นอนแน่นิ่งจากนั้นเมื่อนางกำลังจะเข้าไป ไกลๆงูยักษ์นะครับก็ต้องกลับพบไปเลยว่ามันก็มีหญิงสาวปริศนาได้โผล่มาอย่างที่นี่ซะอย่างนั้นทำให้ศิษย์พี่เซียวชีเจียนะครับนั่งก็ต้องรีบกระโดดหลบเป็นเพราะว่าก็สัมผัสได้ถึงพลังออร่าและก็เจตนารมณ์ที่มันก็ไม่ค่อยจะดีนักและนางก็บอกไปเลยว่าศิษย์พี่ลี่คุณที่แท้ก็เป็นท่านเองและท่านก็แอบตามข้าเข้ามาในป่าลึกแบบนี้ทำไมกันล่ะซึ่งลี่คุณนะครับก็ตอบกลับไปว่าตามเจ้ามาแล้วมันยังไงกันอย่างนั้นน่ะหรอเป็นเพราะว่าศิษย์พี่โอหยางเนี่ยเขานั้นก็เป็นคนฝากให้ข้าได้มาอย่างที่นี่ยังไงล่ะก็เพื่อที่จะมาชวนให้เจ้ามาเข้าร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นกับพวกเราไปด้วยกันและเจ้าน่ะจะไม่มาเจอพวกเราหน่อยอย่างนั้นนะหรือและอีกอย่างหนึ่งข้าก็ขอแนะนำให้เจ้านั้นตอบรับคำเชิญของข้าแบบนั้นน่าจะดีกว่านะศิษย์น้องเซียวชีเจียซึ่งศิษย์พี่พระเอกนั้นนางก็ตอบกลับไปว่าโอหยางจุนน่ะหรอก็เป็นคนที่ชั่วช้าที่ชอบรังแกผู้คนอ่อนแออยู่เรื่อยเพื่อที่จะแสวงหานำผลประโยชน์ต่างๆมาเข้าตัวของเขาเองและทำให้คนอื่นนั้นต้องมาเดือดร้อนแบบอยู่เป็นประจำด้วยโดยการที่เขานั้นก็ใช้อำนาจที่มีอยู่ในการมาเอารัดเอาเปรียบผู้คนอื่นๆในสำนักและท่านนะก็เป็นคนที่มีเกียรติและก็ชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากในสำนักสวนหลิงแห่งนี้เลยก็ว่าได้และข้าก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าทำไมท่านนะก็จะต้องยอมไปร่วมมืออยู่กับชายคนนั้นไปด้วยล่ะซึ่งลีคุณนะครับผมก็ตอบกลับไปว่าเจ้านะจะพูดอะไรก็ให้มันไว้หน้าของข้าบ้างละนะเป็นเพราะว่าข้าเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นของเจ้าแต่อย่างใดนะชีเจียซึ่งศิษย์พี่ของพระเอกนั้นนางก็ตอบกลับว่าในตอนนี้สนธิสัญญาการแต่งงานระหว่างข้ากับโอหยางจุนเนี่ยนะมันก็ได้ยุติจบสิ้นลงไปตั้งนานแล้วล่ะด้วยการเดิมพันของพวกเรา และเป็นศิษย์น้องข้านามว่าชินนั้นที่สามารถเอาชนะในการแข่งขันศิษย์หน้าใหม่ไปได้ทำให้สัญญานั้นข้าก็ไม่ต้องแต่งงานกับโอหยางจุนอีกแล้วและเราทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องต่อกันแล้วยังไงล่ะดังนั้นข้าจะขอปฏิเสธคำชวนไปร่วมงานเลี้ยงและท่านก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้กับข้าไปอีกซึ่งลี่คุณนะครับนางก็เลยส่ายหัวออกมาและบอกไปว่ามันก็น่าเสียดายนะและถ้าหากว่าเจ้านั้นปฏิเสธแล้วก็ข้าก็คงที่จะต้องมาฆ่าเจ้าทิ้งซะในป่านี่ซึ่งลี่คุณนะครับก็ทำการใช้เคล็ดวิชาไฟออกมาในทันทีเพื่อจัดการโจมตีใส่ศิษย์พี่เสี่ยวชีเจี้ยของพระเอกไปนะครับซึ่งมันนั่นก็จะเรียกได้เลยว่าโอหยางจุนเนี่ยมันก็เป็นคนที่ชั่วช้าแบบเอามากๆและในเมื่อมันนั้นก็ไม่ได้แต่งงานกับศิษย์พี่พระเอกแล้วมันก็คิดว่าคนอื่นๆก็จะต้องไม่ได้ครอบครองนางเช่นกันมันก็เลยกะว่าจะฆ่าศิษย์พี่พระเอกทิ้งไปโดยการส่งลี่คุณมาที่นี่นั่นเอง